เนี่ยสร้างได้เรียบร้อยแล้ว
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวที่บอกเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวน้องก็จะไลฟ์สดนะคะ
กันนี่เฮ็ดน้อยวันนี้เฮ็ดใหญ่กว่านี้ก็ฟันขาด
โอเค เดี๋ยวนะคะ เราจะบอกส่วนผสมก่อนเมื่อกี้พูดอยู่ในจอเนาะ ส่วนผสมของน้ำหมักถั่วเหลืองเนี่ยก็คืออันที่หนึ่งคือถั่วเหลือง อันนี้ห้ากิโลนะคะ ห้ากิโล
ตอนนั้นมันหลายแบบนี้
แล้วก็ สับปะรดห้ากิโล สับปะรดเนี่ยหลายคนอยากกินเลยเนี่ย เห็นนะ อันนี้คือเราเอาสับปะรดที่มันอยู่ในสภาพดีไม่เอาของเน่านะคะ
เอาเอาเอาแต่เปลือกมันจั่งซี้ได้บ่ครับเอาเสียบเปลือกเสียหยังเอาแต่เปลือก
เดี๋ยวนะคะ อันนี้อันนี้เป็นอ่ากากน้ำตาลนะคะห้ากิโลเหมือนกัน
เอาทั้งลูกเลย สมมติว่ามันก็ใส่ความหวานน้ำดี
วิธีการก็คือเนี่ยถั่วเหลืองเนี่ย เราเอาแช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ค่ะ
แช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนเปลือกมันจะหลุดออกแบบนี้นะคะ
เอาให้เฮ็ด
เนี่ย ถ้าถ้ามันมีเปลือกแล้วมันจะบดไม่ละเอียด
สี่เลย
แล้วมันก็จะทำให้บดง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ สับปะรดเราหั่นทั้งเปลือกนะคะ เราใช้ทั้งหมดเลย แต่เราจะตัด
ใส่ว่า
เราจะตัดตรงนี้ออกตรงนี้ออก อ่า อันนี้กระจายออกได้เพื่อที่จะได้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ เราจะมีไม้พายด้วย อันนี้เราใช้สำหรับคน
ไปเป็นนั่น มัน
ให้เข้ากัน
มันก็จะหายไปโลนึง
ทุกวันทุกวันนะคะ
ก็ใส่ถาด
โอ้ยอันนี้มันใส่แบบนี้บ่ได้
นี่ อี เอ็ม นะคะ อี เอ็ม หนึ่งกิโลหนึ่งหนึ่งเอ่อแกลลอนนะคะ ต่อ
ห้ากิโล
ต่อห้ากิโลนะคะ อ่าใครจะหั่นหั่นได้นะคะเชิญค่ะ
ชิม เอา <laughs>
มา
เอาเหรอ
มาหั่นชิมก็ได้ ถ้าถ้าเครื่องเครื่องบดเราไม่ไม่ใช่เครื่องใหญ่
หั่นเลยเหรอไทย
เราใช้เครื่องบดเองมินิมินิ
ไหนหั่นเลยค่ะเชียงไม่อีกเชียงบาติกหั่นเลย
เราก็ต้องหั่นชิ้นเล็กมันเพื่อเพื่อประหยัดการปั่น
โอ้ย เสียไปใช้อีก ไปพูดซื้อมาหุ่นน่ะ
ถ้าจะเครื่องใหญ่แบบนี้เราก็ ชิ้นใหญ่ได้
โอ้ยอยากกินอ่ะกินได้
เออเริ่มแจกเริ่มเริ่มจะหอมแล้วจ้ะตอนนี้
หวานบ่ซิมือ
ไม่ไหลจั่งซี้เราต้องไปคลุก
อันนี้ใช้เครื่องปั่นปั่นน้ำที่บ้านได้ไหมฮะ
โอ้ย ได้ก็คือเราต้องหั่นชิ้นเล็กกว่านี้
อันนี้เรามีเครื่องปั่น
อ๋อ
เมื่อเราทันสมัยแล้วเรา
แต่เราสามารถที่จะย่อลงได้อีกนะคะ
เราต้องหั่นชิ้นเล็ก
อ๋ออันนี้คือเทียบกับ
ถ้าถ้าเราจะทำหนึ่งกิโลเราก็ลดอัตราส่วนไป
เราก็ต้องดูว่าเครื่องปั่นเรามันมีกำลังไหวไหวไหม
ลูกสาวได้
อันนี้ห้าค่ะห้าต่อ
มันต้องหั่นเล็กหั่นใหญ่ๆเลย
ทำ
คืออย่างเงี้ย
ทำตอนใหญ่
เพราะว่าเครื่องเครื่องปั่นเรามัน
มันจะมันจะช้า
เออ
มันช้าคือ
แต่ถ้าเราปั่นเครื่องเล็กที่บ้านเราเราก็
พวก
เออก็ทำทำเล็กๆก็ได้
หั่นเล็ก ไอในตัวสับปะรดนี่จะมีเอนไซม์ที่ย่อยสลายพวกนี้นะคะ
เอา เอามาฟังเลย
ที่หน้าเกษตรอำเภอชุมแสงเราไปทำ
ใช่ เท่านั้นแหละ อันนี้ก็ถั่วเหลืองนี่ไปบดได้เลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวไปดูการบดทางโน้นด้วย
ถ้า ถ้าเราทำไปพักนึงแล้ว
อันนี้ก็แค่หั่น อันนี้ก็ห้ากิโลเหมือนกัน
ที่มันเป็นอ่ะเนาะ
กากน้ำตาล
มันจะไม่มี
มันออกไม่เป็น
กลิ่น กลิ่นมันจะเหมือนว่ากลิ่นปลาร้า
กากน้ำตาลมันจะเป็นแกลลอนเนี่ยเขาขายเป็นแกลลอน
นั่นคือว่าจุลินทรีย์มันมาเราก็ต้องเอาพวกนี้ลงไปให้เขา
ซื้อได้
แล้วก็จะไปเลี้ยงเขาขึ้นมาเขาก็จะ
เพิ่งรู้นะมัน
ฟื้นตัวเขาก็จะกินก็จะไม่เหม็น
จากอะไรเลยเนาะ เข้ากับใส่
ก็จะ
อี เอ็มเนี่ยมันจะมี
ทั่วไปนะ
ถ้าเราทำทำแล้วมันเราใช้ยังไม่หมดอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เอาพวกนี้เข้าไป
แล้วมันจะมียี่ห้อ
ของเลี้ยงเขา เวลาเราไปตลาดอะไรเงี้ยเราซื้อสับปะรดลงไปหยอดลงไป
บางทีถ้าจุลินทรีย์ไม่มีคุณภาพ การทำน้ำหมักก็จะไม่ได้
พวกที่เราทำแล้วมันมันมันใช้ยังไม่หมดเราก็ทุ่มเขาเรียกว่าการเป็นการ
อ๋ออาจารย์ถ้าถ้ากรณีที่ว่าเราใช้แบบ
ขยายในตัวของเขา
น้ำใช้นมและกระซอยได้ไหมสมมุติว่ากรณีที่ว่าเราหา ตัวเหลืองไม่ได้อย่างเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะมันคนละนั่นเลย
คือแลคตาซอยมันจะผ่านการต้มใช่ไหมผ่านกระบวนการ
เออผ่า
เออกระบวน
มามาแล้ว
มาแล้วก็
บางคนก็ว่าว่ามันกับถั่วเหลืองคือกันมันสิว่านะ
ไม่สด เขาใช้ใช้ต่อ
เออ
เออบางเออ
แต่แต่เขาจะใช้ต่อ
เจ้าก็มาถามถ้าบ่มีเสื้อถั่วเหลืองใส่ถั่วเขียวได้บ่
เอาอันนี้ว่าเปิดน้ำแป้งนะ
ไม่ได้มันว่าเป็นถั่วเหลืองเนาะมันไม่ได้บอกว่าถั่วเขียวถั่วเขียวมันกลายเป็นถั่วงอก
อ๋อบ่รู้คำถามที่ถาม
ก็ได้แต่ต้องใช้ปริมาณมากกว่านี้
น่าเห็นบ่ล่ะ
คู่กับเพื่อบ่ถาม
แต่ส่วนคำว่าโปรตีน แต่ว่ามันจะ
คู่บ่ถามเนาะ
แต่ว่าเขาคงจะไม่
ไปแล้วเนี่ยถาม
จริงๆแล้วมันมีขายอยู่แล้วเพราะว่าคนที่เขาซื้อไปทำน้ำเต้าหู้เขาต้องซื้อ
ได้เป็นสูตรนี้
แต่พวกกากกากถั่วเหลืองอ่ะก็เอามาหมักได้แต่มันคุณภาพไม่ถึง ที่ที่ต้องทำน้ำ
อายุการใช้งานมันก็จะ ไม่เหมือน
แต่ถ้าเรา
นอกจากว่าคุณมี
คือเราทำแบบนี้ถ้าเราใช้ของเราไม่เยอะใช้ เฉพาะตัวเราเนี่ย เราก็ทำ
ไม่ใช่
อีกรอบหนึ่ง
โปรตีนก็จะมาจากพืชและอาก็แล้วก็สัตว์
เอาน้ำมัน
แต่ถ้าเป็น
ใส่ถังมัน ละลายจาก
เอาเอาถังมา นี่ไงนี่ไงเอาน้ำกากน้ำตาลไปละลายไว้ได้เลย
ใช่ค่ะ
กระโหลก
บ่เห็นบ่เอาครับ
ใช่เราจะ
อันนี้ใช่ไหม
ได้
เอาไปเทแล้วก็คน เอาขยำนี่
เพราะว่าที่บ้านอะปลาเยอะ
เทลงถัง
ใช้เรืออะไร
ใช่ เพราะเดี๋ยวนี้เราไม่เสร็จแล้วนะ
โอ้ยคุณเวลาสายยางนี้
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
รอน้ำก่อน
ละลายก่อน
เยอะไปป่ะ
ละลายน้ำก่อน
ละลายน้ำก่อน เอาเอามือคนเลย เวลาละลาย
อ่านี่นี่คือนี่คือป้าเขาจะเอาน้ำใส่ในนี้แล้วก็ละลาย
มันจะเป็นเทคนิค มันจะเป็นเทคนิค
ถ้าเราเห็นมันหันแล้วมันนี่
ทำแบบนั้นก็ได้แต่จะช้า
น้ำ
ไปนู่นบ่เป่งหรอกอยู่นี่ลูก
กล่องอยู่
เอาก็ไม่ได้ใส่อันถังอันสีแดงมาบ่
นี่น้ำอยู่นี่แต่ว่ามันบ่มีสาย
ถังแม่ถัง
ใส่ใส่ทาง
เปิดใส่กระติกถังนะ
ว่ามันร่องอันใส่ถังมา ไม่ได้ร่องใส่ถังเด้
อ๋อเป็นซีอิ๊ว
น้ำเปิดใส่กระติกน้ำมาให้แน่หน่อยใส่กอกอะ
เออ แต่เอาลงปั๊บก็ต้องโทษแต่ว่าการมาทำงานของ
ก็ละละลาย
ของป่าเป็น
แล้วก็เอามืออัน
ขยำเลยเอามือขยำ
ละเลงเลย ละเลงเลย
เออนั่นแหละ
สตาร์มือเดี๋ยวมันนุ่มเดี๋ยวมือก็นุ่มล่ะ
ที่นี่มือกับสิหวาน
ชิมดูนะ
อ๋อมาสั่นมาสั่น
เกลือคู่กันตัว
ครับมาสั่นผมเอาปากคน
มันล้างออกจากมันมาพูด
ปากหวาน
แล้วซึ่งสปาเขาแหงแซ่กากน้ำตาลนี่แหละมันจะทำให้
เออมันเหนียว
จะได้ใช้สมมุติจริงๆออกมา
โอ้
เอา
เอาเพิ่นบอกว่าละเลี่ยงเลยเนาะ
เชียร์ขึ้น ไม่เชียร์ขึ้น
ต้องรอน้ำ
ถ้าละลายแล้วก็เทลงได้เลยแล้วค่อยมาเปิดน้ำให้มันได้สี่สิบ
น้ำมาใส่
เราเปิดน้ำ
ครึ่งครึ่งหนึ่งลิตรน้ำ
พอน้ำสี่สิบลิตรพอเราเอาอันนี้อันนี้อันนี้เติมลงไปมันก็จะเหลืออยู่นิดหน่อย
คนไปเรื่อยจนจังคนจนกลัวน้ำสิมา คนไปเรื่อย
มันต้องมีช่องว่างเอ่อไม่ให้เต็มถังมันเหลือประมาณ
จนกลัวน้ำสิมา
สิบห้าเซนถึงยี่สิบเซน
อยู่พิธีแล้วเลย
บ่ได้ได้ขึ้นชง
มีช่องอากาศข้างใน
มันจะ
ขึ้นที่ชงเนาะ
อ่ะ
มันจะอยากละลายแล้ว
ลูกเอาเนี้ยมันก็ของกระมังกระมัง
เจ้ามาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเขาคน
เดี๋ยวเลยเจ้าจะออกไม่เจอข้างไอ้สัตว์
ตวงยังไง
เฮ้ยมันบอกว่าเขาเรื่อง
ก็จะเปลี่ยนนั่นหรอก
มันจะได้ล้างเอา
แม่จะจังเลยล่ะ
กากน้ำตาลอยู่ในซามนม
เออ
เทได้เลยค่ะ ทีนี้ก็เอาน้ำล้างลงไป
เอาน้ำล้างมือลงไปในหันละ
อาจจะว่ายังจะทาคน
เอ้าน้ำยังบ่มาอยู่
ประมาณ
ถือไม่ได้นี่
น้ำประมาณครึ่ง
ล้างล้างได้เลยก่อน เอาล้างกะละมังน้ำ
เอาแม่มือเจ้าหันเท้าไปหนีไปทางไหนเออ
กระมังดี สอนกัน
ดีดี
ซีอิ๊วขาวตราผู้ใหญ่สมบูรณ์
นี่คือ
อะไร
ล้างล้างให้สะอาดเลยไม่เอา
มีจะก่อนไหม
ไม่ได้มันจะไม่ มันจะมีส่วนผสมกัน พี่กับพ่อแห้งเอาสก๊อตไว้ใส่
เอาคือล้างอยู่ว่างหันอยู่นี่วะ
ไป
คนคนคน
ผู้ใดเป็นต้น
เอา
ว่ามันจะดีเนาะ
ใครบอกอยู่ไกล
ปั้นแหลก
เพิ่งคู่มันสลัดยืนอยู่ไกล
เพราะว่าเวลาเขากองมันจะเพราะเวลาเขากองมันจะหาไปอัน
มาคู่มัน
ผู้ชายพายเรือ
ไปได้
ผู้ลังคนเขาเขาบ่ฟันก็มี
ละเอียดได้พอดีเห็นบ่ค่ะ
ผู้ลังคนก็บ่ฟันแต่ว่าอยู่นี่เขาฟัน
ถ้าไม่มีเครื่องปั่นก็สั่งให้ละเอียด
ใหญ่ไว้นั่นเขาฟัน
ก็ปั่นได้เลยจะใช้เวลาเพิ่ม
สับแบบหมูนะครับ
สับสับปะรด
อ๋อ
ทั้งเจ้าเขาเจ้าก็บ่
ถ้าใช้เครื่องปั่นที่บ้านนี่หลายรอบเลยมอเตอร์ไหม้ไปเลย กว่าจะหมด
ห้าโล
เราอ่ะมีเครื่องปั่นไงเราก็เลยต้องใช้ นี่ก็ได้นะเพราะว่าเขาให้มา
แต่ว่าการการย่อยสลายมันสิไว้มันกันบ่นะปั่น
ระยะเวลาการเป็น
ที่ว่าถัดจีเฮ็ด
ปั่นมันมีไปใส่ครก
เอามันมีนะ
แสดงว่า เขาต้องเตรียมวัตถุดิบ
เรา
แม่นบ่ครับเขาต้องเตรียมก่อนเขาจะ
ต้องมีเครื่องเคียง
มื้อเช้ามาตาว่ามื้อเช้าโอ้เลย
แม่นบ่ครับ
มาหลังเลยเหรอ
เฮ็ดเอา
บ่แม่นหน่อยซิมันมาดิ เอามาซิมด่วนคู่ว่าอาจารย์เป็นมามันหวานเด้ กลางน้ำตาลนะ
จาก
อย่าให้อาจารย์ตัวได้
ตักอะไร กันเลย
ใช่ไม่เอา
มาเสีย
ตอนผัดเราใส่น้ำเติมเข้าไปด้วยนะคะ ถ้าไม่ใส่มันจะเติม
เออมันจะเหนื่อยมันจะว่า
ใส่แค่พอคลุกคลิกใช่ไหมคะ
ใส่หมดเลยต้องน้ำบ่ใส่ด้วยน้ำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะได้กินน้ำเต้าหู้นะคะ
จังว่าปั้นเลยแล้วสิบ่ได้เอากลับมาสวยมาก ความแข็ง
ของของอาจารย์ที่หลายบ่ครับ
อยู่กับร้านใส่กับมี่
อ่า
ขายแล้ว
น่าจะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว สี่สิบลิตรเนาะ มันจะโดน
ทำไมก็ไปจะกินแล้ว
ที่มันกันอ่ะซ่อนมา
ขอบ ขอบมาก
เดี๋ยวน้ำปั่นผลไม้ต่อไป สับปะรด
มีมีน้ำปั่นสับปะรดจากน้ำเต้าหู้ครับ
มันเลยเป็นปุ๋ยหอมไม่ใช่ปุ๋ยเหม็นเพราะว่ามันของดี
โอ้อาจารย์นี่มันกินได้เปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นน้ำตาลทราย
จริงๆแล้ว อี เอ็ม เนี่ยเขาใช้อ่างด้วยมีพลเอกพิเชษฐ์พิสัยจรที่เมื่อก่อนแกเป็นผบทบเนาะช่วงน้ำท่วมกรุงเทพอ่ะแกทำ อี เอ็ม ปลอม ที่น้ำท่วมใหญ่นะแล้วแกไปโยนไปโยนมันจะทำให้น้ำไม่
ลงสองเทื่อ ห้าโล
ไม่น้ำเสีย
เสีย อันเนี้ยแก
บำบัดน้ำเน่าเสีย
ไปไปที่อุบลน่ะแกเอาปุ๋ยมาให้ดูแกบอกว่าแกอาบ
เอาออกเลย หาเงินใส่
เอาไปส่งน้ำอาบทุกวันผิวแกเนียน อี เอ็ม
อ้าวต่อไป
แล้วท่อน้ำเต็ม ห้องน้ำอะไรมันเก็บเนี้ยเราละลาย
อาจารย์เทเลยว่าอาจารย์
เท
แล้วเทราดไปมันจะไม่มีกลิ่น
อาจารย์เห็นไหม
ต้องรอ จุลินทรีย์จะไปกำจัด ทุกอย่าง
พอตัก
สับปะรดเพิ่นไม่ต้องผสมน้ำใช่ไหมครับ เพราะว่ามีน้ำอยู่แล้วไม่ใช่เพิ่นปั่นไหมตอนปั่นนะนะ
มีน้ำอยู่แล้ว มันมีน้ำอยู่แล้วไม่ได้ใส่น้ำอีก
อันนั้นเพราะว่าตัวมันมีผสมน้ำด้วย
โอ้ย เรื่องยกขึ้น
นั่นแหละนายจะได้เนียน
เรียกว่าอาหาร
เกษตรกรหน้าขาวนะคะหน้าไม่ได้ดำ ก็จะกลับย่ำ ย่ำฉีดใจพักกระถือจะฟ้องนะ
มันก็ให้ถืออยู่ขาวเพราะมันเคมี เอาเป็นแบบพริก บาทสามพันสิตายก็นั่นคนของพริกแล้ว เป็นแบบว่า
ยกขึ้น ยกไปนะ มันจังว่าเห็นได้อย่างหวังเออ
เพราะว่าเอาคนอื่นมาห้องแท่นวะหรือว่าใส่เจ้าของ
เอาวันนี้เอาอัน สายยางเอาน้ำเด้อล้างลง โอ้เอาสายยางมา
ใส่ไว้เนี่ย
น้ำสลัดที่เราแข็งก็กินตอนนี้มันตอนไป
มามาพูดจับ
ถ่ายไว้ก่อนก็ได้ของเราถ่ายไว้ด้วยไหม
นั่นแหละอาจารย์
เดีย อ๋อถ่ายรูป
คนเด้อ
ถ่ายรูปตอนที่เราบดแล้วไว้ด้วย
แย่งไป
ใส่ไว้น้ำ
ลูก อันนี้ถ่ายทีละกะละมังเนาะบอก
หลานอยู่
ถั่วเหลืองบดอันนี้สับปะรดบด
มันก็ได้ล้างหลายที่หลังสิไปใส่ปุ๋ย
การยก
เอ็มพบกากน้ำตาล
ดมดูสิคะเหม็นไหม
แม่น
พูดเหม็นไม่เจอ
แกล้งลง
หอม ก็หอมหอมชวนกิน
คนคน น้ำน้ำ
ทีนี้ยกลงไปเทได้เลยค่ะ
เอา ก็เจ้าผู้แข็งแรงที่แต่กระดูกมัน
ได้หรอ
อย่ามันกระเด็นใส่มือเด้
กระเด็นตุ้งตั้งตุ้งตั้ง
อย่ากระเด็นใส่เจ้าของคนว่าหัน
อันนั้นลูกข้านา
นี่ก็เทเท เทลงไปพร้อมกันเลย
อันนี้เดี๋ยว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 เอาลงเอาเตามันสิกระเด็นใส่เจ้าของเอาลง
นึกว่ามัน ที่แท้กลัวกระเด็น
แม่น่ะมันสิเป็นเด็นใส่คนเนาะ
นี่คืออะไรครับ
น้ำที่ล้าง
อันนี้อันนี้เอาล้าง
ล้างตูนสองอัน
ล้างมือขาวเลยได้ปะเนี่ย
ขี่ลงตัวเลยปะ
คือว่าล้างตอนนี้ก็
เทใส่ตัวนี้ก็
เออครับ
น้ำมันสิไหม
ทำเองทำได้ไหมคะ
ได้
ไม่ยากหรอกเนาะ
ได้โอ้ยากกว่านี้ก็ยังทำแล้ว
ขั้นตอนการคนนี้ต้องคนทุกคนนะคะจะดูลีลาการคน
เต็มทั้งหลังเขาก็ลงไปแซ่สมุนคนคนละหารอบ
อันนี้เหรอคะ
คนงามคนงามอันนี้ใส่เข้าไป
ใส่ไปเลยเด้รอบแรกนี่
ใส่ใส่เบิร์ด
ใส่หมดเลยนะ
หมดไป
ก็หนึ่ง
ล้างครับ
อ๋อเอาแต่แรกโอ้กากน้ำตาลเนาะ
ยังไม่ได้ใส่
กากน้ำตาล
กันก่อนใส่ใส่ทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร
คน
คน
ก็ใส่พอกากน้ำตาลมาครับโอเค
ยังไงก็ต้องคนให้เข้ากันแหละ
ครับใส่ใส่เลยครับ
ใส่เลยค่ะ
ใส่เลย
ใส่ทั้งหมด
ไอ้มันบอกให้แจ้งเบิดเทลงเอาเบิดลงกะติกันเลยเอากะติลงมาบอก
จะเอาลงผักหรือว่า
เจ้าเราเมื่อนำเลยเด้อ เจ้าเราเมื่อนำ
บอมีรถมาอยู่
พิมพ์ไปสวนเลย
เออ
คือเห็นตอนแม่ว่าอุ่นน้ำกินเบิดถุงแล้วลูกเอาถุงลงใส่น้ำมันเลย
มันมันเห็นบ่ทันไหมครับ ครับ ตอนนี้มันจองส้มตามคิวอยู่ครับ
ตอนนี้เราได้
มีหมูเป็นฟลายขี้ไม่ทัน
ก็คือ
คุณโจ๊กขี้ไม่ได้
กับน้ำหมักนะคะ นี่แหละหัวใจเลยอันอื่นคือองค์ประกอบเสริม
แล้วผ่านไปกี่วันกรอง
พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ป้าบอกว่าถ้ามาเปิดดูเนี่ยมันจะเหมือนกลิ่นเหล้าโทเหล้าสาโทเลยใครอยากชิมก็
ถ้าถ้าอีเอ็มได้ผลก็จะเป็นกลิ่นสาโท
เขาเขาคือใส่หน่อยนะครับเวลาเขาผสมนะใส่สองช้อนตัวต่อยี่สิบลิตรเนี่ยแต่สี
มันมีความเข้มข้นนะดูสิดูสิดู
ล้างมือก็ได้วันนี้ ล้างมือก็ได้มัน
นะคน
คือถ้าใส่เยอะกว่านั้นน่ะก็มีลูกไล่ของเรานี่แหละ อยากให้มันงามไว้ที่นี่แบบว่าเอาโทรมาว่าเอาพักเป็นยังขึ้นไปแหมมาค่ะเลยถามว่าใส่หนักมาจังไหนใส่เทละแก้ว
โมเมนต์แซ่บหลายใส่หลาย
ก็เหมือนหมอก็ให้สองช้อนชาตัวเองสักสี่ช้อน
เขาเขาเรียกว่าอาการสำลักสำลักธาตุอาหารมันท้องแตกคือคนเนี่ย
รับไม่ไหว
นับมันเกินขนาด
รับไม่ไหว
เกินขนาดก็จะหลอนนะพี่ไหมคนดีๆได้ชื่อหน้าเจ้าของไหม
เวลาคนให้คนไปทิศทางเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะอย่าให้ย้อน
บอก
ใช่
ก็ให้ฟอน
ห้ามย้อนกัน
อย่าย้อนเดี๋ยวเปิดเพลงใส่ให้แน่หนูจะย้อนเดี๋ยวก็ติดนะ
ป้านี่ไม่ใช่
อันนี้ระดับน้ำได้แล้วใช่ไหม
ได้ค่ะได้
เอาไหมเป็นว่าคนพูดละหานะพี่
เป็นกระแสเข้ากองมันจะน้
ก็เนี่ย เนี่ยคือเราใส่ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปแล้วเนาะกรองกากแล้วมันจะได้ประมาณ สี่สิบ ลิตร น้ำมันนะ เราขายลิตรละ ร้อยสามสิบ บาท
เราทำเป็นอาชีพขายน้ำหมักได้เลยค่ะ
เนี่ยแกลลอนนี้เราขาย ร้อยสามสิบ บาท เราทำขายก็ได้นะ คนซื้อก็คุ้ม เพราะว่าใช้ทีละฝาเนี่ยได้กี่ฝาเนี่ย
ใช้ได้หลายครั้ง
ใช้ไม่เปลืองแต่เวลาเราเก็บเนี่ยเราต้องไม่ไม่ต้องปิดฝาแน่นหรือไม่ก็ถ้าปิดแน่นเราต้องมาคายให้อากาศออกทุกวัน ไม่งั้นมันระเบิดเลย
อาชีพไม่ผมได้
ใช่ ฝาหนึ่งอ่ะ ฝาหน้าสิบหาลิตร
อาชีพ
จริงเราเอามาขายเวลาตรงเนี้ยก็ไม่พอขาย ปัญหาคือเราใส่ขวดไว้แล้วมันมันดันมันตั้งไม่อยู่
มันจะพุ่งออกก่อน
เอ้ยเจ้าได้อาชีพไม่ได้ว่าให้เอาเฮ็ดหยังเจ้ารับจ้างคน
โอเค อย่างนี้ก็น่าจะได้เข้ากันหรือยังคะ
เฮ็ดเฮ็ดแบบ
เมื่อเสร็จเรื่องการ
เนี่ยวันนี้คนเสร็จแล้วปิดฝาไว้
ยี่สิบวัน
แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องมาเปิดคน ถ้าเราลืมเรานึกได้เมื่อไหร่ก็คือต้องมาคน คนต่อเนื่องกันยี่สิบวัน
มือละเทือกับว่า
วันละหนึ่งครั้ง
วันละเทือ
วันละครั้งเวลาไหน
ถ้าลืมก็มาคนวันหลังเราต้องคนเหมือนเดิม
อาจารย์เราพยากได้เหมือนอื่นกับเตรียมขวดมากกันว่า
ทีนี้ก็ยี่สิบวันครบยี่สิบวันเราก็มาเอาเอาตะแกรงหรือผ้าขาวบางอะไรมากรองก็อากาศมันก็ไปใส่กองใหม่กองไหลได้นะคะเป็นใส่กองปุ๋ยบางได้น้ำมันเราเก็บไว้ใช้เลย
ไปทำเลยนะ ซื้อถั่วไปเลยนะ
แต่ของเราจะเปลืองตรงที่ว่าเรามาผสมในดินปลูก เวลาผสมในดินปลูกมันจะไม่ใช่ใช้ทีละฝาเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะสอน
แต่ว่ากระบวนการหมักนี่คือ ยี่สิบ วันใช่ไหมคะ ระหว่าง ยี่สิบ วัน
เป็นน้ำหมักที่ได้ใช้ใน
เปิดคนทุกวันระหว่าง ยี่สิบ วันเปิดฝาคนทุกวัน
ใช่ใช่
มันมีเสียไหมครับ
เอ่อถ้าเราถ้าเราไม่ได้คน
เข้าใจว่าปิดฝาไว้ถึงถึงยี่สิบวันแล้วค่อย
ได้รับอากาศ
หมายถึงว่าถ้าเราถ้าเรากรองใส่ขวดแล้วมีวันหมดอายุไหม
ก็ก็มีอยู่เหมือนกันถ้าเราไปเก็บในที่มันแดดมันจะไม่ชอบแสงแดดนะคะต้องเก็บไว้ในที่ร่มมันจะเก็บได้เป็นปี ถ้ามันเสียมันอาจจะเป็นสีดำอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่มีกลิ่นเหม็นถ้าไม่มีกลิ่นเหม็นยังใช้ได้
ก็ต้องหาผู้ชาย
ถ้ามีกลิ่นเหม็นเนี่ยคืออาจจะต้อง
เก็บไว้ในที่ร่ม
มันลองลองฟื้นมันดูโดยการเอาน้ำกากน้ำตาลใส่เข้าไป
แต่ละวันคนนานไหม
ถ้าใส่ขวดนี้ก็คือได้เป็นปีเหมือนกันใช่ไหมครับ
อาจารย์ครับแต่ละวันน่ะทุกวันที่เราคนเนี่ยคนนานไหม
ก็ประมาณให้มันกระจายแค่นั้นแหละ
คิดว่ามันเข้า
คิดว่ามันเข้ากันก็
นี่ก็น่าจะเข้ากันแล้ว
ขึ้นฟองแล้ว
เราเราเราใส่อย่างเงี้ยที่อาจารย์บอกว่าเอาเอาไปขายอะครับแต่ไม่เราต้องเปิดปิดเปิดปิดตลอดดิไม่ให้ไม่ให้แก๊สมัน
ใช่เรา
ถ้าเราจะเอาขาย
ดูว่ามันอาจจะบวมขึ้นหน่อยนึงเราก็มาเปิดมันอากาศมันก็จะ
จะเต้นแล้วหนูจะลืมคน
เราก็ค่อยปิด
หนูเต้นแล้วหนูจะลืมคน
มันจะเป็นอยู่ในช่วงหนึ่ง
แค่ช่วง
ช่วงแรกๆใช่
อ๋อแต่มันสามารถเก็บได้นานอยู่แล้ว เพราะผมกำลังนึกถึงว่าสมมติเราส่งขายออนไลน์เราส่งไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย มันก็ข้ามคืน ก็ไม่เป็นไรนะ
เราต้องทดลองดู เราต้องทดลองเราใส่ไว้ดูก่อนว่ามันมีปัญหาไหม พอเราเราเรียนรู้มันแล้วเราก็รู้ว่ามันเก็บพอดียังไง มันกี่วันมันจะเสถียรมันจะต้องไม่มาพาย
นี่มันมันไม่ต้องขอขอใบขอใบปกติพวก
เออถ้าถ้าเราไม่ขายแบบ
ฝาพี่ถัง
เปิดร้านขายเราก็ไม่ต้องขอ อันนี้อ่ะอันนี้เขาเรียกซอสน้ำซอสอ่ะเราสามารถขายได้เราไม่ได้ขายเป็นปุ๋ยใช่ไหมคะ
คืออะไรที่มันไม่ใช่วัตถุอันตรายเราสามารถขายได้เพราะมันเหมือนเหมือนเราทำเอง
อย่างนี้เราไปปรึกษาก็ได้ปรึกษาสวคนั่นแหละหน่วยงานที่เขาให้ ถ้าเขาจะมีคำแนะนำเรา ถ้าเราทำตามไม่ได้เราจะเลี่ยงยังไง อันนั้นก็ถ้าเราไปคุยเราจะรู้
เพราะเมื่อกี้ผมคุยกับแฟนอย่างปุ๋ยอะปุ๋ยปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยเราไม่มีส่วนที่เป็นเคมีเลยเนี่ยซึ่งปกติปุ๋ยมันต้องขอใบอนุญาตแต่ว่าอย่างเงี้ยเราอย่างอย่างถ้าเราออกแพ็คขายเนี่ยเรา
คือเราต้องส่งไปทดสอบของเขาถ้าผ่านนี่เราขายได้สบายเลยเหมือนกัน คือเราส่งตัวอย่างไปวัดตรวจสอบ ธาตุอาหาร ถ้าเขารับรองคือเราสามารถขายได้อย่างเปิดเผยใช่ไหมคะ ถ้าถ้า ถ้าเขาไม่ได้รับรองเราจะขายเนี่ยเขาไม่เขาไม่ใส่คำว่าปุ๋ยเขาจะใช้บอกว่าสารปรับปรุงดินอะไรประมาณนี้
ปรับปรุงดินอ๋อ ก็คือเราก็จะเรียกอย่างนั้นเราเราก็ขายได้แหละ
ใช่
แต่ว่าคือรู้ๆกันในท้องถิ่น
ใช่รู้
อ๋อ
เอาเป็นน้ำหัวเชี่ยวครับ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอันนี้อธิบายก่อนเนาะ